สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะทุกท่าน เอ่อว่าจะไปต่อกุ้งคนบ้าเห็ดก็บอกว่าเบื่อแล้วเบื่อเบื่อกุ้ง รู้จะกินอะไรนักหนากุ้งอ่ะ เบื่อแล้วก็เลยไม่ต่อ นะว่าจะไปใส่มองแหละนะทุกท่านแต่ว่า เดี๋ยว พรุ่งนี้ก่อนแล้วกันค่อยใส่มองวันนี้ขอแบบ พักผ่อนหย่อนใจก่อน ผมก็เลยเมื่อกี้ก็เลยนั่ง ดูคอมเมนต์สักนิดนึงนะทุกท่านก่อน ที่จะมาทำคลิปนี้นะฮะก็เลยเห็นว่า ไอ เอฟ ซี เหมือน อยากให้ผมเนี่ยติดตั้ง เอ่อสายฉีดตูดเนาะจริงๆสายฉีดตูดเนี่ยแถวแถวบ้านผมเขาไม่ค่อยนิยมใช้กันนะทุกท่าน เอาอันนี้จริงๆนะแถวบ้านผมไม่ค่อยนิยมใช้นะ เอ่อ ในหมู่บ้านผมเนี่ยอยู่โคกอ่างเนี่ย บ้านทุกหลังไม่มีใครติดตั้งสายฉีดตูดเขามีขันอันเดียวเขามีขันอันเดียวก็คือจบแล้ว <laughs> ขันอันเดียวนะคือ คือจบจบทุกอย่าง เออเอาให้ดูเป็นตัวอย่าง นะ เออให้ดูนะทุกท่าน อืมเนี่ยเห็นไหมจะไม่มี สายฉีดตูดไม่มีนะ เออไม่มี เห็นไหมไม่มีนะทุกท่านสายฉีดตูด เขาอันนี้เพิ่นก็ไม่ได้ใช้นะทุกท่านไม่ได้ใช้สายฉีดตูดนี่ใช้ขันอันเดียวเลยจบ นี่เวลาอาบน้ำก็อย่างนี้เลย เนี่ยอันนี้คือห้องน้ำของ สองตายายนะ เออไม่ไม่มีไม่มีท่านขัน เขาไม่ได้ใช้ไม้ฉีดตูดนะ เออ นี่ ยายก็ให้อาหารไก่อยู่ เออ ไม่รู้กินอะไรเย็นนี้ไม่มีบ่
นี่นะ
อาหารเหรอ
เจ้าที่
เฮียเลย
โต้สื่อกันนะ
โอ้มีปลา นี่ทุกท่านไก่นี่ ไก่ของคุณยายนี่โดนกลับไปทีนึงมันก็จะหายไปเป็นอาทิตย์ มันโดนทีนึงมันก็ไม่เข้าอีกสวนนะ เออไก่เขี่ยสวน อันนี้ก็เป็นนี่นี่นี่เห็นไหมทุกท่านนี่ นี่แบบนี้เลยที่ล้างถ้วยล้างจานนี่อย่างนี้แหละที่ผมทำให้บ้านลุงศาสตร์นะผมก็ทำแบบนี้แถวบ้านเขานิยมใช้แบบนี้ เออเวลาล้างถ้วยล้างจานเนี่ย เพิ่นก็จะแบบนี้แหละ เห็นไหมอันนี้ก็แช่ถ้วยชามไว้ อันนี้แต่อันนี้เริ่มผุแล้วทุกท่านมันหลายปีแล้ว เออ เอาอันนี้ก็เป็นครัวบ้านๆนะแบบนี้แหละสไตล์ครัว นะสไตล์ครัวบ้านๆนะฮะ ขี้เถ้าอะไรประมาณนี้ใช้เขียงเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวไปดูปลาก่อน เออเพิ่นได้ปลามาจากบ้านหลังนี้เพิ่นแบ่งให้ อันนี้ก็แบ่งต่อโอ้โหโอ้ หลายตัวเลย โอ้พอได้กินป่นอยู่นี่
ล็อกเก็ตอีกอีกเดียว
เออทำป่นพี่น้องเอ้ยปลา นี่ปลาดุก เออ อืมเอาพอสองตัวพอ
วะ
เออพอ ปลาดุกท่านเพิ่นสูบบ่เอามาแต่ไหนนี่
เจิงจันปงสิบ
โอ้ อืมนะไป เออ เออเอา
แล้วเคาะจุดแง่งแน่
อืม
แง่งนักต่อเลยพูดเด้อ ดึกเลยใช่
จ้าโอเคนะท่านได้ปลาดุกเนี่ย เอาไว้ทำป่นนะทุกท่าน
โอ้ล็อกเอ็กซ์
เออ เดี๋ยวไปดูชมผักก่อนแม่ปลูกผักนะทุกท่านไม่รู้ โตหรือยังไปดูก่อน ไอ้พันธุ์ผักที่ผู้ใหญ่ใจะดีให้นั่นบ่ ฮะเออวัวขี้เดือนไม่เลย นี่นี่นี่ปลูกผัก เออโอเคผักพอดีกิน เออ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ขี้วัวอย่างเดียว
ปุ๋ยคอกขี้ควาย
อืมไก่ตัวไหนเข้ามาก็ได้กินนี่
อาจ้อฮะล่ะ เพิ่มเงินฮะ
อืม
จ้อฮะจนช่วยมุ
เออไก่ตัวไหนเข้ามาก็ได้กินไก่ ไม่มีปล่อยนะท่านไก่ตัวไหนเข้ามา
ขนาดไหน
เออเดี๋ยวค่อยมา เออ เอาเดี๋ยว เอานี้เอาไว้ไปทำป่นนะท่านเดี๋ยวจะแกะลังเดี๋ยวมีของ คุณยายด้วยนะท่าน เออเดี๋ยวไปแกะลัง มามาเดี๋ยวไปแกะลังเลยนี่เดี๋ยวไปเลือกด้วยกัน เออ เห็นเห็นมีของที่ผู้ใหญ่ใจะดีส่งมานะท่าน ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านก็บอกว่าให้คนบ้าเห็ดแล้วก็ คุณยายเลือกก่อน ค่อยเอาไปมอบให้ เอ่อเจรีแล้วก็เยมอน นะ นะประมาณนั้นนะท่านครัวบ้านๆนะก็คืออันที่ผมทำให้ลุงศาสตร์เจรีเนี่ยก็ดีกว่า ดีกว่าของชาวบ้านปกติทั่วไปแล้วเนาะ ไม้ฉีดตูดเนี่ย เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูว่า สมควรหรือไม่สมควรแต่ว่าแถวบ้านผมอะเขาไม่ค่อยนิยมใช้ นะครับ ในหมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ยในหมู่บ้านผมเนี่ยแต่ว่าในหมู่บ้านเนี้ย ไม่มีไม่มีสักหลังที่ใช้เขาใช้ขันกันเอา อ่า เอ่อเพราะฉะนั้นในหมู่บ้านก็น่าจะไม่ค่อยมีใครใช้หรอกทุกท่านไม้ฉีดตูดอะนะไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเป็นยังไงนะแต่แถวบ้านผมนะเขาไม่ค่อยนิยมใช้นะ เออนอกจากเป็นแบบ บ้านคน หรูจริงๆนะ ฮะเอานี่ฮะ เอาไปค้างไว้ก่อน ปลา เออโอเค อ่ะฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ